เอาละฮะกลับมาพบกับ Thundercloud Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาตะลุย โลกซอมบี้กันนะครับ เราจะมาตะลุยโลกซอมบี้กันเนาะ เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งนะครับ <laughs> เราจะเริ่มต้นใหม่เอาชีวิตรอดด้วยกันอีกครั้งเนาะไปทุกคน ไปตะลุยกันเลยฮะ ไป <laughs> ตื่นเต้นที่กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ กับเกม Seven Days to Die เนาะ <coughs> ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ เอาชีวิตรอดในโลกอโพคาลิปส์นะครับ ในโลกที่แบบ วิบัติไปแล้วนะครับ เราก็มาคอยดูกันเนาะว่า ชีวิตของเรานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะอยู่หรือจะตายนะครับ <laughs> ก็ อยากจะเปิดซีรีส์ใหม่นะครับว่าซีรีส์นี้เนาะก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ มาเดี๋ยวเรารอโหลด map แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะเป็นการ generate world ใหม่เนาะ เรามาเริ่มกันนะครับ generate นานจัง <laughs> ลุ้นฮะลุ้นฮะว่า ชีวิตเราจะเป็นแบบไหนนะครับ เกมนี้นี่คือแบบซอมบี้โหดมากนะครับ ซอมบี้โหดและฉลาดมากนะครับ ตอนเฉพาะตอนกลางคืนนี่ซอมบี้จะเก่งผิดปกตินะครับ วิ่งก็ได้นะครับ ตอนกลางวันซอมบี้จะแค่เดินนะครับ แต่ตอนกลางคืนนี่ซอมบี้คือวิ่งเลยครับ วิ่งตะครุบเลยครับ ถ้าเกิดมันเห็นเราเนาะ เราต้องมีชีวิตรอดครับ ข้าวก็ต้องกินนะครับ เสื้อผ้าก็ต้องใส่ ข้าวก็ต้องกิน เสื้อผ้าก็ต้องใส่ อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็ต้องไปหาหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะแบบ <coughs> มีความแบบท้าทายนะครับ มาเรามาเริ่มกันนะครับ building environment ละ เรามาเกิด ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย แล้ว เรา innocent นะฮะ เราเป็น innocent ที่ฉันตื่นขึ้นมา ได้ยังไง ทำไมโลกซึ่ง เต็มไปด้วย ความแห้งแล้ง โอ้โห มีพายุทรายอีก นะครับ มีพายุทราย ไหนเปิดกระเป๋าสิ เรามีข้าว มีผ้าพันแผลนะครับ มีข้าว มีผ้าพันแผล มีคบเพลิงนะครับ แล้วก็มีโน้ตนะครับ just a friendly reminder that you pay on time ช่างมันฮะ สแคปทิ้ง อันนี้โยนทิ้งฮะ โยนทิ้ง อะไรก็ไม่รู้ ดูแล้วในชีวิตเรามีสิ่งที่จำเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่จำเป็นมีประมาณนี้ เอาไงดี ถือคบเพลิง ไปฮะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องรู้ให้ได้ว่าที่นี่คือที่ไหน วิกระต่าย เจอกระต่าย เจอกระต่ายนะครับ หญ้าพวกนี้ทำอะไรได้ไหม เก็บได้นะฮะ เก็บ มีรังนกด้วย มีไข่ เก็บไข่มาก่อน มีขนนก ชีวิตเรา แล้วตัวเราดูเหมือนจะโป๊เปลือยนะ ตัวเราโป๊เปลือย Objective มันให้ทำอะไรไหม ทำอะไรช่างมันฮะ เขาให้อะไรนะ craft bedroll อะ craft bedroll เรา craft bedroll สิทำอะไรนะ ทำเตียงเหรอ นี่ไงทำเตียงฮะ เราต้องมีเตียงนอนกันนะครับ ดูไก่ทุกคนดูไก่ <laughs> อุ้ย ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดวางเตียง วางมันตรงนี้ดีกว่าข้างๆนะฮะ ให้หาหิน หินเล็กๆนะครับ หินเล็กๆเหรอ อันนี้คือไม้ อันนี้คือ trash ขยะนะครับเราได้ไม้จากขยะนะครับ นี่หินใช่ปะ อันนี้ไม้ว่ะ เขาให้หาหินหาหิน เราจะหาหินได้จากไหน ตอนนี้ตัวเรายังตัวเปล่าแล้วเล่าเปลือยอยู่เลยฮะ ฉันเกิดวันนี้ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยแล้วอะไรต้นไม้อะไรเต็มไปหมด วิ่งวิ่งวิ่งไปก่อนนะวิ่ง โอ้ตรงนี้พายุพายุแล้วตึกมีตึกใหญ่ๆแถวนั้น คืออะไร อุ๊ย สำรวจตรงนี้หน่อยดีกว่า อุ๊ย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เตาอบนะครับเตาอบเตาแก๊สนะครับเรามีเตาแก๊ส เรามีเตาแก๊สนะครับ อะไรเนี่ยไอรอนได้เหล็กนะครับได้เหล็ก2อัน <laughs> จะหาหินจากไหน เราต้องไปเอาหินจากไหน เอ๋ แถวนี้คือไม่มีหินเลยเหรอนี่ไง เกม Survival ฮะ มาเริ่มต้นเกมต้องทุบหินนะ <laughs> ไม่งั้นไม่ใช่เกม Survival <laughs> ต้องทุบหินก่อนนะทุกคน เขาให้เราเอา2อันนะฮะ เราต้องได้อีกอันตอนนี้เราได้1อันละ ผมเห็นกระต่ายวิ่งไปวิ่งมานะครับ เอ๊ะ ต่อยจนมือจะเคล็ดละ เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง โอเคได้แล้วครบ2อัน ต่อไปเขาให้ craft stone axe นะครับ craft stone axe recipe ครับเรามีนวัตกรรมใหม่ใช้แล้วทุกคน นวัตกรรมที่เรียกว่าค้อนหินนะครับ <laughs> ค้อนหิน ตัดไม้ได้ฮะตัดไม้ได้ไวนะครับค้อนหินเรา ทีนี้เขาให้ทำอะไรอีกผมมอง quest ไม่เห็นเลย นะครับอ๋อให้ทุบหญ้านะครับ หาหญ้า เราทุบหญ้าไปฮะ craft plant fiber shirt เราสามารถเอาหญ้ามาทับชุดได้นะฮะนี่ไง โอ้ อุ๊ยเสียงอะไรฮะเสียงอะไร โอเค แล้วอุ้ยผี <laughs> เราหลบก่อนนะเราหลบหลังหินก่อน มันคงไม่เห็นหรอก มันให้เราใส่ชุดนะฮะ ใส่เสื้อ เขาให้ craft อะไรอะ wooden เหรอ wooden club นี่ไงครับ wooden club กระบองไม้ฮะ กระบองไม้อย่างนี้เราต้องวิ่งเข้าไปฟาดเลยฮะเดี๋ยวผีเปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้ว อุ้ยโอ้โหนี่มันโลกอะไรกันนี่ ผีติดไฟ ซอมบี้ติดไฟซอมบี้ เจอกระบองทุบ เราแบบไปดี คราวนี้เขาให้เราเก็บหินอีกฮะ เรียบร้อยแล้วให้เราคราฟธนูครับธนู คราฟธนู แล้วก็คราฟลูกธนูนะครับ คราฟลูกธนู เอาคราฟแล้วก็ต้องเอามาใช้ครับ แล้วก็ให้คราฟบล็อก แล้วก็ให้วางบล็อก แล้วก็ให้อัปเกรดบล็อก โอเค แล้วเขาให้อะไรอ่ะ หาหินฮะ โอเคเราก็ ทำแคมป์ไฟ เฮ้ยกระต่าย ผมว่าธนูยิงกระต่ายได้ไหม หรือเราควรจะเก็บธนูไว้ยิงผี เราต้องมีอาหารสิทุกคนถูกไหม เราต้องมีอาหาร โอ้ว้าว ทุบอย่างนี้ต้องทุบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอเนื้อหน่อย เอ้ย เอ้ย เหนื่อยมันเหนื่อย ตัวผมเหนื่อยฮะ อุ้ย โหไล่ไม่ทันว่ะทุกคน ไม่เป็นไรฮะเอาเขาให้เราคาบแคมป์ไฟ ครับแคมป์ไฟครับ แล้วก็ให้วางแคมป์ไฟ ไปเลยจัดให้เพื่อน ทีนี้เขาให้เราไปหา trader นะครับหาพ่อค้ามีพ่อค้าเหรอ พ่อค้าอยู่ไหน อยู่ไหนอะ แล้วพ่อค้าอยู่ไหน อันนี้เตียง เขาไม่เปิดจุดเหรอ เอ๊ะปกติพ่อค้าเขาจะเปิดจุดนะทุกคน อย่าบอกนะอัพมาใหม่แล้วแบบไม่เปิดจุดพ่อค้าให้ ไม่นะ งั้นเราใช้หลักการอะวิ่งไปตามถนนแล้วทุกอย่างจะดีเองฮะ <laughs> ใช้หลักการวิ่งไปตามถนนแล้วทุกอย่างจะดี ผมมีซากรถซากเรือนะทุกคนหนังสือพิมพ์ The Daily News Flu Epidemic มีเชื้ออุ๊ยผีคาน ธนู อุ๊ยไม่มีลูก อุ๊ย ไม่มีลูกอย่างนี้ต้องทุบ ทุบ ตีอุ๊ย เจ้าสิ่งมีชีวิตแปลกปลอม แก นี่มันโรควิบัติอะไรกันนี่ เตาเผาอีกแล้วฮะเอ้ยเจอเตาแก๊สอีกแล้ว ได้ตะแกรงฮะ ตะแกรงน่าจะเอามาย่างอาหารนะฮะ เจอไก่แต่ผมว่าเราน่าจะวิ่งล่าไก่ไม่ทันว่ะทุกคน อุ้ยเจอผี เดี๋ยว ผมมาหาทรัพยากรอุ้ยเจอผีกี่ตัวเนี่ย2ตัว บวกเป้าบวกเป้าบวกดีรออะไร ต้องเก็บเวลด้วย บวกกันดีครับ บวกดีครับบวกดีครับ ล่วงไปดิ มันอีกตัว เดี๋ยวมันตลบหลังเราฮะ อุ้ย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 เจ็บอุ้ยเจ็บ อุ้ยเลือดไหล อุ้ย อะไรลอยเหรอผี ลอยเหรอบักเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันตบเราหนึ่งทีทุกคน ผมคุยอุ้ยที่นี่มันตึกอะไรกันนี่ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ผมว่าข้างในจะต้องมีสมาชิกวุฒิสภาเยอะแน่เลย อันนี้คืออะไรเนี่ย คนักโค ใส่ดิโอ้ต่อยหมัดฮะหมัด เราลองใช้หมัด แยบๆคุยขยะกันนะเราคุยขยะหาของกิน มีเศษตังค์ฮะ สวมหมัด มียาแล้วมีอะไรเนี่ย moldy bread ขนมปังเน่าเหรอ ขนมปังเน่าเก็บไว้ก่อนเผื่อเราหิวฉุกเฉินนะเน่าเราต้องกิน โอ้ นี่มันโลกวิบัติอะไรกันนี่ ท้องฟ้าช่างวิปริตแปรปรวนทันใด แถวนี้จะมีอังกอร์ไหม <laughs> เขาให้เราหาพ่อค้า ไปหาที่ไหนอ่ะ แถวนี้มันมืดมนมากเลยอ่ะ แบตเตอรี่เหรอ แบตเตอรี่ เฮ้ยเจอกระท่อมเล็กๆฮะเราตึกใหญ่เราอย่าเพิ่งเข้าเลยดีกว่าฮะ มันดูน่ากลัวเราเอาแบบกระท่อมเล็กๆนี่ประตูเหรอ เปิดได้ด้วยเว้ย ฮึบ ชึบ ชึบ อึบ ผมว่าผมถือกระบองผมรู้สึกอุ่นใจกว่าว่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> ถือหมัดมันดูไม่อุ่นใจยังไงก็ไม่รู้ทุกคน มีผีไหม ถ้ามีช่วยส่งเสียง ชึบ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  ไม่มีนะ อุ้ยแม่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  <laughs> ช่วยด้วย โอ้ ตกใจ โอ้ตกใจตกใจตกใจเสียง อุ้ยนี่ผีอะไรนี่ผีสุดหล่อฮะ ตี กระบองอุ่นใจลองใช้หมัดดูก่อน แยบต่อยชกหน้าไปดี ชกไปอีก ชกไปอีก ชก <laughs> พี่หมัดโอเคทุกคนหมัดโอเคอยู่ โหเอาซะผมตกใจขนลุกเลยเมื่อกี้ <laughs> เสียงแบบโอ้โห มาก่อนเลยอะเสียงมาก่อน คุยขยะฮะอันนี้คืออะไรอะถ้วยรางวัลเหรอไปทำไมอะ อุ้ยอะไรอะไร อ๋อ ไม้ผุฮะไม้ผุ น้ำมัน อันนี้ต้องทุบปะ <coughs> ผมอยากให้ทุกคนติดตามซีรีส์นี้ของผมด้วยนะครับถึงแม้คนที่จะมาจากเกม Bleach นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ช่วยติดตามซีรีส์ 7 Days to Die ผมด้วยนะครับ ผมได้ของ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะ ทุกคนได้ยินเสียงฝีเท้าปะ ได้ยินเป็นผมปะ ทุกคนได้ยินไหม เฮ้ย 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 มันทุบอะไร อุ้ย อยู่นี่โถเอ้ย เฮ้ย เจ้าผี อย่าก่อเสียง เดี๋ยวมึงเรียก อุ้ย โทษทีฮะ เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาใช่ไหม ตั้งใจจะก่อเสียงเรียกพวกมาใช่ไหม เจอพลังหมัด หมัด อุ้ยอุ้ยหมัดชกไม่ออกเหนื่อยฮะ เมื่อกี้หมัดเหนื่อยนะฮะ อุ้ย out of stamina เฮ้ย เราเอาที่นี่เป็นบ้านดีไหมทุกคน ที่นี่เป็นบ้านอะเป็นบ้านของเราอะทุกคนผมวางตรงวางเตียงอะไรเงี้ย ทุกคนว่าดีไหม <coughs> บอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้บ้านผุอย่างนี้ผมว่าไม่ดีแล้วแหละ <laughs> ถ้าบ้านจะผุขนาดนี้ เราเปลี่ยนหลังดีกว่าทุกคน เราไม่อยู่ละหลังนี้ โหสะดุ้ง เมื่อกี้สะดุ้งบอกเลย อันนี้อะไรเนี่ยพลั่วเหรอ ไว้ขุดดินนะฮะพลั่วไว้ขุดดิน คุยขยะฮะ blueberry seed เมล็ดบลูเบอร์รี่เหรอ ไว้ปลูกเหรอ เก็บแก้วน้ำก่อนเผื่อตักน้ำ ไม่ปลูกอ่ะ เราแบบสาย survival ฮะ สายแบบ สายหาอาหารกินตามบ้านฮะ เฮ้ย อันนี้มันค่ายทหารเลยอะ แต่ผมกลัวเข้าไปแล้วแบบ เจอผีทหารอะไรเงี้ย เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย เดี๋ยวที่นี่ให้ขึ้นมาทำไมเนี่ย ไม่เห็นมีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรอะทุกคน ลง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  เฮ้ยแต่มันก็น่าสำรวจจริงๆนะทุกคน เราอย่าไปเลย ผมว่ามันอันตรายเกินไปอะ วิ สมาชิกอีกแล้ว เจอสมาชิกผู้ทรงเกียรติ สมาชิก โอ้ย แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอพ่อค้า เขาให้เราตามหาพ่อค้า แล้วเรา จะไปหาจากไหน วิ เสียงมันมีอีกเลยอะ หมดแล้วใช่ปะ โอเค วิ เสียงเหมือนใครทุบกำแพง ไม่อยู่แล้วฮะ ไม่อยู่แล้ว วิ่งแล้วจ้า อันนี้คือที่ไหน ใช่ที่รักหรือเปล่าวิอันนี้เป็นบ้านเหมือนครับ เป็นบ้านรถครับ เหมือนบ้านรถ บ้านเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะ บ้านคอนเทนเนอร์เหรอ เฮ้ย เราอยู่ที่นี่ดีไหม เสียงอะไร เว้ยเสียงกระต่ายโถผมตกใจ <laughs> อะไรอีกแล้วเนี่ย It from Crazy Clan แคปไปไร้สาระฮะ แคปไป เรามาสำรวจเราจะทำแถวนี้เป็นบ้านกันดีไหมทุกคน Rotting Fresh เนื้อเน่าไม่เอาฮะ อุ้ย <laughs> ปิดประตูอย่างไว ปิดประตูอย่างไว เฮ้ยนายยืนหลับเหรอไอ้ซอมบี้ยืนหลับทุกคน อย่างนี้ต้อง เปิดก่อนได้เปรียบ ปิดประตูใส่ เปิดมา อุ้ยเสียงเหมือนมีหลายตัวมีตัวเดียวใช่ป่ะ โอ้ยผีคาวบอยเอ้ยมันมีโอ้โหไอ้อ้วน เอาไงดี ดูเหมือนเก่ง เก่งดูเหมือนเก่งอุ้ยผีเยอะจังวะ <laughs> จะทำเป็นบ้านได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหกว่าจะตายตัวนี้ โอ้โหหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว เครื่องซักผ้ามีอะไรไหมฮะ ถ้าไม่มีเข้าบ้านแล้วนะ อุ๊ยอาหาร โอเคมีผีไหม ไม่น่ามีหรอก อุ๊ยผมว่าที่นี่เหมาะกับเป็นบ้านมีรองเท้าด้วยใส่ดิ แว ถักผ้าเหรอไม่ถักถักไหมถักไม่ถักเก็บไว้ก่อน ดูฮะมีอะไรอีก มีแก้วน้ำ เหล็ก ขโมยหมดฮะอันนี้อะไรกรดเหรอเผื่อเอาไปทำอะไรได้ฮะ คนตู้ข้างบนดีคนตู้ อาหารมีไหมอาหารเราต้องการอาหารเยอะๆสีย้อมเก็บไว้ก่อนเผื่อย้อมอะไร <laughs> สีชมพูด้วย <coughs> ใครเอาแผ่นไม้วางเอาไว้ เจอผ้าพันแผลฮะ สุดยอด อุ๊ยชีวิตช่างเศร้า เล่าและขำ โอ้เกิดมาในโลกซอมบี้ ที่พ่อค้าอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอ๊ะเรามีกระบองที่ดีกว่านี้ไหม กระบองจะพังแล้วอะซ่อมได้ไหม ซ่อม ซ่อมได้อะซ่อมได้ที่นี่คืออะไร ฮัลโหล ที่นี่ไม่มีอะไรใช่ไหม มีอะไรเปล่า อุ๊ยเจอกระเป๋า แล้วก็กระสุน ลูกโม่ อุ๊ยที่นี่มีกระสุนมันต้องมีปืนแล้วแหละอย่างเงี้ย ต้องมีปืนที่ผมใช้แล้ว ผมใส่กระเป๋า <coughs> ผมยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ ผมต้องหาเสื้อผ้าดีๆใส่ก่อนนะฮะ บ้านหลังนี้รุดแล้วผมว่าเอาที่นี่แหละแถวๆนี้แหละเลือกสักหลังหนึ่งเป็นบ้านนะ คอนเทสเหรอ ทุกคนเห็นด้วยปะ เราจะเลือกที่นี่เป็นแถวนี้เป็นบ้านนะ อุ้ย อุ้ยเขาลุก นอนต่อไป ปิดก่อน ออกมาดวลเดียวอุ้ยปึ๊บ กระเด็นไปดี คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ <laughs> ปิดประตู ชึบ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  ตรวจสอบฮะ แก้วน้ำ กระป๋อง แก้วน้ำ น้ำเปล่าอุ๊ยน้ำสะอาดเหรอ กินน้ำสะอาดสักหน่อยไหม เผื่อเราหิวน้ำฮะ อุ๊ยเราเทคบเพลิง เราอยู่ในบ้านนี้เราต้องเทคบเพลิงนะเพื่อความสว่างไสว ในชีวิต ชีวิตมันมืดแล้วเราจะทำตัวให้มืดตามฮะน้ำเปล่า อุ๊ยชุบ มีกล่อง เฮ้ยมีกระสุน9 mm อุ๊ยมีกางเกงใส่ดิ ออกใส่ทางรองเท้าเหรอ ไหนดีกันไอ้เก็บไปเลือกก่อนมีไอเนี่ยหมัดอีกแล้ว แขนใส่ กระสุน ธนูเหรอ เอาไงดี อะไรไม่รู้ดิน อันนี้กระเป๋าอะไร มันไม่มีอะไรเลยหลอกให้เก็บ <laughs> หลอกให้เก็บทุกคนเกมมันหลอกให้เก็บ ได้หลังนี้ก็น่าอยู่ ตู้จะกล่องจดหมายด้วย แวบดูหลังนี้อีกสักหลังหนึ่งอู้หู เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> นอนไปก่อน ผมได้ยินเสียงตัวที่อยู่ข้างนอก ตัวนั้นใช่ไหม ได้เลย เจอหมัด ข้าคือธานอส <laughs> พลังหมัดของข้า ลุกขึ้นมา ไฟ อุ้ย เรียบร้อยฮะ ยีป้าดูท่าทางเก่งอะทุกคน ยีป้าดูท่าทางเก่ง โอ้โหลุดไปลุกไวจัง เป็นประตูก่อน อุ้ยทุบประตูเหรอ ผมเหลียวหลังก่อนเผื่อมีใครตลบหลัง ทุบป้า อุ้ย ป้า ป้า คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะคุณพี่อยู่จังหวัดอะไร โอ้ยคุณพี่ คุณพี่อย่าวิ่ง คุณพี่อย่าวิ่งคุณน้อง กลัว <laughs> โอเคทุกคน part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะไว้ part หน้าเดี๋ยวเรามาเอาชีวิตรอดกันต่อนะฮะเรามาดูกันว่า part หน้าเนี่ยเราจะเจอพ่อค้าไหมเราจะที่ไหนเป็นบ้านนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม ไปละ